สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่แถวๆบางขนาก นะครับก็เนื่องมาจากว่าช่วงนี้นะข่าวนะครับมีสายส่งข่าวมานะว่าตอนนี้กุ้งบางขนากนี่กำลัง เริ่มชุมนะครับเพราะงั้นวันนี้ก็เลยเดี๋ยวเรามาเช็คหมายกันดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแนะนำเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวติดตามชมดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาเนี่ยผมไม่ได้มาเรือไต่นะครับเป็นมาเรือส่วนตัวเลยนะผมบอกเลยนะครับเพราะว่าน้าตั้มนะครับ FC ผมเองนะครับก็เป็นเจ้าของเรือนะครับเป็นคนชักชวนมานี่แหละ แล้วก็เราก็บรรทุกเรือนะครับใส่รถแล้วก็ลากไม่ใช่ลากบรรทุกมานะครับมาลงแถวๆบางขนาดนะครับก็ หมายไม่มีบอกเลยนะครับไม่มีนะครับแล้วตั้มก็เคยมา 2-3 ครั้งนะครับแต่ก็คืออาจจะมีหมายที่บ้างเล็กน้อยแหละแต่ผมว่าที่เหลือก็คือกะกะมางมมาเอากันเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็จะได้อะไรยังไงเป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการรับชมต่อๆไปให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม สำหรับบางขนากนะครับก็คือที่ผมมาลงนี้ก็คือเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับอยู่ในเขตแถวๆบางขนากนะครับแถวนี้ก็จะมีไต่ดังๆอยู่หลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองติดต่อไต่กันดูนะแต่ว่าเนื่องจากว่า วันนี้เรามาเรือส่วนตัว <laughs> นะครับเพราะงั้น <coughs> ก็ลองมาไล่หาหมายดูนะครับอาจจะมีหมายไม่เด็ดเหมือนกับไต่ดังๆนะแต่ก็ไม่รู้แหละของในน้ำนะครับเอาแน่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามลุ้นชมกันดูแล้วกันเนาะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นน้าตาม FC ผมเอง นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือสภาพหมาย แม่น้ำบางปะกงช่วงนี้ไม่ค่อยกว้างมากนะช่วงนี้จะแคบๆหน่อยนะครับก็ดีนะผมว่าดีบรรยากาศดีมากๆอ่ะนะครับตอนนี้แดดมันก็เริ่มจัดแล้วตอนนี้ประมาณ8 โมงละ นะครับ8 โมงกว่าละโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะครับอุปกรณ์ก็ธรรมดาไม่มีอะไรนะคันตกกุ้งทั่วไปนะครับเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรพิเศษเดี๋ยวค่อยแนะนำกัน นะครับไม่ได้เตรียมมาจากบ้านนะไม่ได้มัดไม่ได้อะไรมาเลยนะเดี๋ยวมามัดเอาที่หน้างานนะครับผมเริ่มชมกันเลยครับผมมาดูเขาแล้วเอา ไอ้ อุ้ยมาแล้วครับตัวแรกโอ้โห ต่อให้ก่อนนะต่อให้ก่อนเอาจริงด้วย ปลาเหรอ ใช่ ต้องเจอพริกแกงอย่างเงี้ย <laughs> ทอดให้กรอบแล้วพริกแกงผัดใส่แล้ว นะครับอ่ะตัวแรกมาแล้วนะครับไม่ใช่กุ้งนะแต่เป็นปลานะครับผมก็ ผมว่าบันเทิงแน่ดูแล้ววันนี้นะครับเพราะว่าบรรยากาศดีน้ำสวยน้ำออกขุ่นๆแล้วไหลเอื่อยๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวตามชมดูแล้วกันว่ากุ้งเราจะเป็นยังไงนะครับผมโดนแล้วนะครับผม มันกดปลายคันอย่างนั้นน่ะน่าใช่ 100% นะครับผมดู มาแล้วใหญ่แน่นอนตัวนี้ต้องมีกล้ามประมาณ8 ขีดตัวนี้เฉพาะกล้ามโอ้โหยังไง สวยสวยสวยหูดูสู้ดิ โอ้โห เฮ้ยกดเหมือนกุ้งเลยนะ อ่ะนะครับผมเพื่อนๆเจอตัวแล้วนะครับผมนี่ไงอุปสรรคของการตกกุ้งที่นี่นะครับ ตกปลาด้วยนะ นี่เลยครับเจ้าตัวนี้เลยใครเคยเห็นบ้างใครที่ไม่เคยเห็นก็ชมเลยนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ฟันโคตรคมมาบอกเลย สายเอ็นนี่กัดกึ๊ดเดียวนี่ไม่เหลือนะครับนี่แหละพี่เป้าของเรา นะครับผมที่มาคอยกัดสายนี่สงสัยผมต้องไล่เปลี่ยนสาย PE หมดแล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยแก้สถานการณ์กันไปอ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆตัวแรกมาแล้วนะครับนี่ยังจัดระเบียบตัวเองไม่เสร็จเลยขอข้าวอะไรวุ่นวายหมดนะครับอ่ะ มาแล้วเว้ยรอดแห้วแล้วเว้ยนี่นะครับนี่นะครับต้องขอบคุณเนี่ยไต่ตั้มเนี่ยพาเข้าหมายสุดยอดนะครับแต่ไต่ตั้มยังไม่โดนเลยนะ <laughs> ต้องขิงหน่อยขิงหน่อยไต่นี่กุ้ง <laughs> โอเคครับผมสกอร์บวกหนึ่งโอเคนะครับเพื่อนหมายนี้ก็เป็นหมายที่3แล้วนะครับเข้าไป2หมายนี่เงียบกิ๊บนะครับมาโดนหมาย3นี้ได้มา1ตัวละนะครับหมายนี้หมายสวยนะครับตั้งแต่เทียบท่าจอดผมทักแล้วหมายนี้ถ้าไม่มีตัวนี่แปลกมากนะ มันเป็นเสาปูนเนี่ยผมให้ดูหมายเป็นเสาปูน นะครับอยู่ริมน้ำ นะครับอย่างนี้เลยหมายสวยมากหมายสวยมาก นะครับเดี๋ยวตามชมดูว่าจะได้อีกเปล่านะครับก็ตอนนี้จอดเรือก็คือเอาหัวแทงเข้ามานี่นะเรือหยอดไปใต้ปูนคันหนึ่ง นะไม่รู้ยกได้ป่ะนะคันนี้ <laughs> ให้มันกินก่อนแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวตามชมดูครับผม ย้ายมาอีกหมายนะครับก็ค่อยๆเก็บหมายไปเรื่อยๆนะครับหมายละตัว2ตัวไปเรื่อยๆชิวๆไปนะครับตรงนี้หมายบรรยากาศดีด้วย อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ตั้งกล้องพอได้อยู่เดี๋ยวลองยกให้เพื่อนๆดูนะครับถ้ามันกินนะเดี๋ยวตามชมดูแล้วกัน โอเคนะครับเพื่อนๆก็สำหรับหมายนี้นะถ้าเพื่อนๆเห็นนะ โคตรดุ <laughs> ไม่รู้กุ้งหรือปลาตอดใส่ยับเลยนะครับเบ็ด3คันนี่โอ้โหสลับกันอย่างนี้เลยนะครับยกก็ไม่ติดด้วยนะครับก็ไม่รู้อ่ะดูแล้วกันไม่รู้ว่าไหนกุ้งไหนปลา นะมันต่อแล้วก็ยกหมดแหละนะครับก็เอาขึ้นมาเหยื่อก็หาย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวดูดิ <laughs> ก็ดูจะต่อไม่เลิกกันอ่ะ เนี่ยยกแล้วก็ไม่ติดนะ กินขายกุ้งมากอะนะ นี่ไงเจอสาเหตุแล้วนี่ไงอ๋ออย่างนี้นี่เอง
เห็นแล้วครับ
โอ้จำเลย รู้เรื่องครับผมนี่ไงสาเหตุที่คันมันยุกยิกยุกยิกนะครับผม แสดงว่าข้างล่างนี่เป็นล้านแน่เลยตรงเนี้ย
ย้ายต้องย้าย
ย้ายหนีดีกว่าถ้าอย่างนี้ ชัดเจนนะครับเพื่อนๆย้ายดีกว่าครับผม ก็เจ๋งเลยนะครับก็ย้ายมาหมายที่4ที่5แล้วนะ ก็ยังไม่เจอตัวนะครับแต่ก็โอเคนะครับดูธรรมชาติดูบรรยากาศสุดยอดเลย นะครับแม่น้ำบางปะกงทางด้านบนนี่ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่มากๆเลยนะครับแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะ ปลาเยอะมากนะฮะเยอะจนกระทั่งตอดไม่รู้ว่ากุ้งหรือปลา <laughs> เลยไม่ได้กุ้งหรือปลาตอดหมดนะครับก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองติดตามชมดูนะครับวันนี้มีเวลาทั้งวันนะครับก็ ร้อนมากนะครับบางหมายนะแล้วก็บางหมายก็ลมบ้างแบบนี้นะครับบรรยากาศสุดยอดเลย เรามาจอดอยู่ตามริมตลิ่งอย่างเงี้ยนะครับนะ เนี่ยโอเคมากๆนะครับ <laughs> อุตส่าห์ยื่นใส่หน้ากล้องดีแล้วหรือเปิดหน้ากล้องนะครับอ่ะของผมสกอร์มาเป็น2ตัวแล้วนะครับกุ้งไซส์สวยเลยนะครับตัวประมาณเนี่ยเกือบขีดนึงได้อยู่นะ ประมาณนี้นะครับก็ นะครับกุ้งมีตัวจับเรื่อยๆนะเพียงแต่ว่าเราแค่จับจังหวะอ๋อ <laughs> จับจังหวะเอาให้ดีนะครับเพราะว่าน้ำลมวันนี้รู้สึกว่าจะ มันเป็นงานยากนะวันนี้บอกเลยนะค่อนข้างยากนะแต่ก็ยังดีที่รอดมาได้นะครับผมอ่ะ2หน่วยแล้วครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆก็ย้ายมาอีกหมายนึงนะ หมายนี้ก็ไม่เคยลองเหมือนกันเนาะนะครับก็มาลองดูแต่ว่าตรวจว่าจับดีนะจับหลายทีแล้วนะครับแต่ยังยกไม่ติดเลย
มา
คันไหน
นี่
คันนี้เขาตอง นี่จับอีกเดี๋ยวมาจับหลายทีเลยนะครับคันตรงนี้
สวยเลยอ่ะ โอ้โหขวดเป็นโหลเลย
อะไรวะ หน้าปากหวอไปเลย โอ้ย ต้มยำดีไหมตัวนี้
ไม่มีแต้มเลยนะผม
อ่ะท่านผู้ชมนะครับมองเห็นไหม น่าจะเป็นกุ้งเล็กนะกินเลยถ้าเปลือกเลยนะอย่างนี้เลย นะครับเผลอไม่ได้เลยนะครับผม อะไรของเขานี่กุ้ง
หายไปเลย เอาแล้ว
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนโอ้ยใช่ใช่ใช่มาแล้วครับมาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วนะครับ ในที่สุดนี่ในที่สุดก็มาแล้วนะครับนี่เป็นไง โอ้โห กุ้งตัวแรกของน้าตั้มนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเห็นอยู่นะสวยสุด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 ยอด นี่ครับสวยเลยสวยเลย ไม่แห้วเลยนะวันนี้
รอดแล้วรอดแล้ว
<laughs> รอดแล้ว โดนจับหลายทีแล้วตรงนี้นะ หลายทีมากยกไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะครับมั่วไปหมดเลยนะเมื่อกี้นะ ในที่สุดก็เอาตัวรอดจนได้สุดยอด อ่ะ
เอา
โอ้โหปลา นึกว่ากุ้งนะครับนะครับไม่เป็นไรโอเคครับเพื่อนๆก็หลังจากหมายเมื่อกี้นะ เสียดายหมายเมื่อกี้แดดมันร้อนนะครับตั้งกล้องไม่ได้นะมันร้อนมากเลยนะครับก็กุ้งจับดีมากนะ ก็ผมได้มาตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่แล้วก็ น้าตั้มทำหลุดไป 3-4 ทีติดๆเลยตัว กุ้งกล้ามแน่เลย เสียดายมากเสียดายมากนะครับไม่เป็นไรนะครับหมายนี้ร่มๆแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรันยาวๆให้ดูเลย นะครับติดตามชมกันต่อว่าจะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมกินอีกแล้วเนี่ยดูดิ เนี่ยกุ้งมีกินตลอดนะแต่ว่าเรายกกันไม่ค่อยติดเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะมีกุ้งเล็กค่อนข้างเยอะด้วยนะครับกุ้งใหญ่ก็ หาตัวยากนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวติดตามชมดูโอเคลุย อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมก็ ไม่กินใช่ไหม นี่ กุ้งไม่กินกันนี่เลยครับคนนี่ครับรออะไร กินก่อนเลยครับเดี๋ยวไม่มีแรง เดี๋ยวเกิดมันกระหน่ำกินขึ้นมานะเดี๋ยวเราเอาไม่ทันนะครับก็ ตกตรงนี้ได้ร่มด้วยได้พักกินด้วย นะครับแต่ว่าน้ำยังเดินแรงสวะไหลเยอะเลยนะเพื่อนๆดูสวะเพียบเลย ตรงนี้ค่อนข้างตกยากนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพักกินข้าวก่อนนะครับผม อะไรเนี่ยปลาแน่นอนเลยสภาพนี้
ใช่ ใช่ อืม
ไง
อืมอืม งัดขึ้นมา
ปลา
กุ้งดิ อุ้ยทันคันนี้แล้ว ทันมั้ยเนี่ยนะ
น่าจะพัน
เนี่ย
อ่ะโดนนะครับเพื่อนๆแต่ไม่รู้อะไรนะเดี๋ยวมาลุ้นกัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นปลาแล้วดิ้นเหมือนปลาเลยดูดิไม่น่ากุ้งอะ
กล้ามเหลือง กล้ามเหลือง
บอกแล้วว่าเป็นปลา ปลาอุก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  หลุด
เริ่มจับแล้ว แต่ไม่รู้ใช่ โอ้ย อย่างนี้ไม่ใช่รู้ดิโอ้โห อย่างนี้ไม่หลุดนะมันขาด
ไม่รู้จะพูดไงเลย
โอ้โห ยังดีนะยังได้รู้ ไม่เล็กนะเนี่ย
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ เมื่อกี้ยกแล้วมันติดจับตอไปทีนึงนะแล้วก็เลยปล่อยไปแป๊บหนึ่งนะครับมันก็ดิ้นแล้วก็เลยยกอีกทีหนึ่งซ้ำนะครับก็ได้แล้วนะครับผมในที่สุดผมก็ได้แล้วนะครับนี่เป็นไง เหลือแต่หนวด <laughs> ดูดิ อะไรเนี่ยกุ้งไปไหนกุ้งกูไปไหน เจ็บใจ นะครับ อ่ะนะครับน่าจะน้ำมันน่าจะเริ่มเบาเริ่มจะน่าจะเริ่มกินแล้วนะ เดี๋ยวลองตามหาดูแล้วกันนะครับโอเคครับ
เอาอีกแล้วหลุดอีกที่
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับตัวนี้มาแล้วนะมาแล้วนะ ของ นะเขานี่หลุดทั้งวันเลยนะวันนี้แบบจนหัวร้อนเลยนะครับเดี๋ยวดูตัวนี้กันนะหวังว่าคงไม่หลุดแล้วหวังว่าจะเป็นกุ้งนะครับผม กุ้งนะครับผมโอ้โหดีด มันร่อนๆอย่างเงี้ยว่ะ
โอ้โอ้
นั่นไง <laughs> ร่อนไปร่อนมาในอากาศแล้ว
นี่แหละของแท้
ใช่เปล่าปลา
ใช่ นั่น
ทำไมมันนอนกินอย่างเงี้ย
ก็น้ำมันตาย
โอ้โหดู อ่ะท่านผู้ชมครับ ยังไม่เอาขึ้นอีกเดี๋ยวก็อดแดก <laughs> อ่ะท่านผู้ชมครับกว่าจะเจอนะแต่ละตัวสุดยอดเลยวันนี้นะครับเป็นวันที่บอกเลยยากนิดนึง นะครับอ่ะ ไหนๆกุ้งก็กินละเดี๋ยวเล่าเทคนิคให้ฟังหน่อยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเก็บกุ้งก่อนนะครับผม สำหรับโซนบางขนาดแห่งนี้นะครับก็เวลามาตกกุ้งที่นี่นะ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็เตรียมมานะครับก็คือคันตกกุ้งธรรมดาทั่วไปนี่แหละนะครับแล้วก็ตะกั่วที่ใช้ก็ใช้ประมาณสัก10 กรัมขึ้นไปพอน้ำจะค่อนข้างแรงนะน้ำเบาๆจะมีน้อย นะครับประมาณ5 กรัม10 กรัมเตรียมมาเยอะแล้วกันครับจนถึง20 กรัมนะต้องใช้เลยนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดประมาณเบอร์2เบอร์3นะครับไม่ใช่เบอร์1เบอร์2ประมาณเบอร์1เบอร์2ดีกว่านะครับ2 3 3เล็กไปนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยครับโซนนี้นะ พี่เป้าเยอะมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเช้าผมมาผมก็มาเป็นสายเอ็นหมดนะครับแต่โชคดีที่ผมนึกขึ้นได้นะว่าที่นี่ อาจจะมีพี่เป้าเยอะนะพี่เป้าคือปลาปักเป้านะที่ผมได้ไปเมื่อเช้านี่แหละนะครับเพราะงั้น สายตึงๆอยู่เนี่ยปุ๊บ สายหย่อนฟีเคว้งมาเลยเรียบร้อยครับกัดกลางสายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเป็นสาย PE ในรอกนะครับ ไม่ต้องใส่ทั้งหมดก็ได้นะครับเราต่อไว้สัก10 เมตร20 เมตรก็ได้ประมาณนี้เพราะเราก็แค่หย่อนหรือว่าโยนไปไม่ไกลมากนะครับก็ต่อสายเป็น PE เอาไว้นะครับ PE ที่ใช้ก็ประมาณเล็กๆก็ได้นะครับ 0.5 0.8 1 ประมาณนี้ 1 ลงไปอ่ะประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เตรียมตัวมานะผมเล่น PE 2 มาวันนี้ <laughs> พี่เป้าก็พี่เป้าเหรอกัดไม่ขาดแน่นอนนะครับ โอเคนะชุดสายหน้าก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็วันนี้ ผมตกแบบนางลอยด้วยนะ ตกอยู่2คันนางลอยนะครับคันหนึ่งก็โดนพี่เป้าเล่นไป2รอบ3รอบแล้วผมก็เสียดายตัวเบ็ดผมก็เลิกแล้วนะครับแต่อีกคันนี้ยังไม่โดน นะครับดูสายเป็นสีๆอย่างเงี้ยนะพี่เป้าชอบมากนะครับ นางลอยก็วันนี้ยก ยังไม่โดนสักตัวนะแต่ไม่เป็นไรแต่ก็กินหลายทีอยู่นะสนุกดีสนุกดี นะครับก็เอาไว้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่จะมาโซนนี้ซึ่งโซนนี้ไต่เรือก็จะมีนะมีอย่าง ซุ้มซาลันหรือไม่ก็ทางกลุ่มบางขนากนะครับจะมีไต่บางขนากอยู่ 3-4 ไต่นะครับก็ลองหาข้อมูลดูได้นะครับผมอ่ะคุยกันประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวตามหากุ้งต่อนะครับวันนี้ยังเวลายังเหลืออยู่นะครับผม อ่ะนะครับเพื่อนๆโดนอีกแล้วนะครับนี่ดูไซส์นี่ ไซส์โล <laughs> 50 ตัวถึงโลไม่รู้ <laughs> นะครับอ่ะนะครับวิธีการที่แนะนำไปใช้ได้ครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับผม อ่ะนะครับหลังจากก็ตามเงียบไปนานนะ เป็นไงครับผม กดได้ดูตัวนี้ โอ้โห โอ้เป็นแชมป์ปรากฏจริงๆวะเนี่ย โอ้ยกี่ตัวเนี่ยอุ้ยอย่างนี้ผมมีแกงส้มกินแล้วเนี่ย สุดยอดสุดยอดตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นละ นะครับตอนนี้น้ำก็กำลังเทอะๆกำลังจะเปลี่ยนทางเป็นน้ำลงนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นน้ำลงกันว่าจะเป็นยังไงบ้างกับหมายตรงนี้นะครับหมายสวยนะน้ำเดินดีด้วยเลย กุ้งก็จับดีนะวันนี้ผมบอกเลยแต่ปลาจับดีกว่า <laughs> วันนี้ สงสัยไม่ได้กินกุ้งน่าจะได้กินแกงส้มปลาอุกปรากฏมากกว่า <laughs> น้าตั้มเราจัดมาเพียบเลย <laughs> สงสัยรู้ว่าเราชอบกินปลานะ
ซื้อตัวเบ็ดผิด
อ๋อซื้อตัวเบ็ดมาผิดใช่ไหม ไม่ได้ซื้อเบ็ดตกกุ้งมาใช่ไหมซื้อตัวเบ็ดตกปลามานะ <laughs> เกี่ยวได้แต่ปลา นะครับผลงานก็ยังไม่ถึง10ตัวเลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวตามชมดูครับยังมีเวลาเหลือเฟืออยู่มีเพื่อนๆพี่ๆนะตกปลานักตกปลาตกอยู่ด้วยนะตรงนู้นจะเป็น เรือของซุ้มซาลันเนาะ นะครับก็เนี่ยเป็นแพ บรรยากาศดีมากนะครับดูนั่งทำกิจกรรมกันตกกุ้งตกปลาอะไรกันฟินฟิน นะครับ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันดูบ้างนะครับลองจองดูนะซุ้มสลันวันว่างอาจจะหายากหน่อยวันธรรมดาแต่ว่างเยอะนะครับก็ลองดูแล้วกัน นะครับโอเคครับอ่ะ อันนี้สาย นางลอยผมตึงเป๊ะเลยนะดูนะไม่รู้ว่าใช่เปล่า หรือน้ำก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ไม่อยู่นะปล่อยไปแล้วนะ ผมจริงๆผมอุ๊ยโดนแล้วครับโดนแล้ว ชัดเลยชัดชัดชัดอย่างนี้ชัดเลยนะครับอย่างนี้ชัดเลยนะครับนับตั้มผมจะสร้างประวัติศาสตร์นะครับผม นะฮะทำสถิติปรากฏแฮตทริกนะครับผมไม่ใช่เด้ปะโทกุ้งเลยครับโท ให้กำลังใจกันหน่อยโท
สงสัยจะไม่ใช่
อ้าวมางั้นน่ะ แกงส้มปรากฏอีกแล้วเหรอ
วิ่งแล้ว
วิ่งด้วยดูเอาชัด
โอ้
โอ้ตายแล้ว อ่ะเพื่อนๆดูนะครับคันนี้นะเห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้สายตึงๆอยู่นะแป๊บเดียวหย่อนปุ้งมาเลยเนี่ย นางลอยผมโดนไปแล้วครับเรียบร้อยโดนสอย อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆไงครับเรียบร้อยนางลอยผม <laughs> ดูกัดใกล้ๆคันนี่นะดูแล้วดูฟันมันคมมากไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะครับผลงาน เสนอผลงานเพลงโดยพี่เป้าสายันสัญญาไก่จ๋ากัดสายขาด <laughs> เก็บเลยคันนี้พอแล้วเอา
มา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 
โอ้
ปังเรียบร้อย
อยู่แล้วนะครับโอ้โหอยู่แล้วครับโอ้โหปลาชัดๆโอ้ยดีอย่างนี้ปลาชัดๆ กินไม่เหมือนกุ้งเลยนะครับผมกินอย่างกับปลานะครับผม ปลาชัดๆเลยอย่างนี้สายหัวดอกแดกดอกแดกมาเลย โอ้โห ไป แกงส้มไป โดนแล้วนะครับไม่ได้เปิดกล้องเลยนะมาถึงหย่อนดูไม่คิดว่าจะกินด้วยนะ น่าจะใช่นะตัวนี้คิดว่าใช่นั่นไงโอ้
โอ้โห
ยโดนแล้วกูโดนแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โทฟี่ครับ
มาแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บ มาแล้วมาแล้วเป็นไง สุดยอดสุดยอด ในที่สุดก็สำเร็จเราเจอกล้ามมันแล้วครับผมคิดว่าไม่ได้มีตัวเดียวแน่ตรงนี้เดี๋ยวตามชมต่อบอกแล้วยังมีลุ้นเนี่ยเวลายังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับผมสุดยอดเอาไม่ใช่ดิสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับผมโอเคครับผม ครับผม อ่ะโอเคแล้วครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้มาถึงบางขนากแล้วนะครับจากที่ไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะครับแน่นอนครับแม่น้ำบางปะกงในธรรมชาติสวยทุกที่เลยนะครับแล้วก็สำหรับผลงานในวันนี้นะครับทั้งหมดก็7ตัว นะครับก็พอได้อยู่นะครับและที่สำคัญเลยนะมีโทฟี่ด้วยตัวนี้ สุดเลยตัวนี้บอกเลย3ขีดต้อง3ขีดต้องมีทุย <laughs> 3 ขีดต้องมีใกล้เคียงตัวนี้ใกล้เคียงนะครับไม่ถึงก็ใกล้เคียงแหละนะครับก็เป็นโทฟี่ก็ถึงบางขนาดแบบ สุดๆเลยล่ะนะครับตรงนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ความสนุกความบันเทิงเนาะนะครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ปิดมืดเลยนะครับกว่าจะขึ้นเรือกันมาเรานั่งเล่นกันนะช่วงเย็นกุ้งมันจับดีเหมือนกันแหละแต่ว่าเราติดนั่งเล่นกันซะเยอะนะครับทั้งวันเลยวันนี้จริงๆนะครับก็โอเคเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย กุ้ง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  กุ้ง